HUAWEI AITO M เจ็ด กระแสตอบรับดีเกินคาดจากยอดจองกว่า ห้าหมื่น คันใน ยี่สิบห้า วัน ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือ AITO จากหัวเว่ยนั่นเองครับ โดยล่าสุดนะครับสำหรับ HUAWEI AITO M เจ็ด ก็ได้ปล่อยตัว minor change มานะครับ แล้วก็มีกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดนะครับ โดย ยี่สิบห้า วันที่ผ่านมานะครับ มียอดจองมากกว่า ห้าหมื่น คัน ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง Car News China นะครับก็ได้อัปเดตข่าวนะครับว่าช่วง ยี่สิบสาม วันนะครับ มียอดจองเพียง สี่หมื่น คันเท่านั้นนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นอีกเพียงแค่ สอง วันนะครับ ยอดจองก็เพิ่มขึ้นมาอีกถึง หนึ่งหมื่น คันเลยทีเดียว ซึ่งการมัดจำแบบไม่สามารถคืนเงินได้นะครับของ HUAWEI AITO ทำให้ AITO นะครับกลายเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์พลังงานใหม่ ที่มียอดขายสูงสุด ห้า อันดับแรกของจีน จากข้อมูลการขายในเดือนสิงหาคม ซึ่งตอนนี้นะครับทางหัวเว่ยเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะกลับมาทะยานอีกครั้งนะครับด้วยการเปิดตัวสมาร์ทโฟน flagship นะครับอย่าง Huawei Mate หกสิบ Pro ที่ใช้ชิปเซ็ตใหม่นะครับที่ผลิตในประเทศจีนเอง และตอกย้ำความสำเร็จกับ HUAWEI AITO M เจ็ด หรือ HUAWEI AITO เอ็ม เจ็ด นะครับซึ่งก่อนจะเปลี่ยนรุ่น Minor Change นะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยมีการส่งมอบเพียง สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้า คัน แต่การเปิดตัวของรุ่น Minor Change นะครับก็มียอดจองแล้วกว่า ห้าหมื่น คัน สำหรับ HUAWEI AITO เอ็ม เจ็ด นะครับก็เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ขนาด หก ที่นั่ง งานออกแบบที่เรียบหรูไฟหน้ายาวขนานไปกับชุดกระจังหน้า ตกแต่งด้วยโครเมียมและสีดำเงา ชุดกันชนหน้านะครับดีไซน์หรู มือจับประตูเป็นแบบ pop-up ซึ่งจะเรียบติดกับตัวถัง ออกแบบลูกเล่นคิ้วซุ้มล้อนะครับให้รถดูมีมิติเพิ่มขึ้น โดยจะมีทั้งแบบ Plug-in Hybrid และแบบไฟฟ้าล้วน มิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว ห้าพันยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะมีขนาด สองพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ภายในนะครับมีการออกแบบที่หรูหรา ด้วยหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้ว พร้อมระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส จากหัวเว่ย หัวเกียร์คริสตัลที่ติดตั้งอยู่คอนโซลกลาง พร้อมแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย แดชบอร์ดมีการตกแต่งด้วยลายไม้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สอง ก้าน และหน้าจอควบคุมขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่ม Range Extender ซึ่งเครื่องยนต์เบนซินนะครับทำหน้าที่เป็น generator ปั่นกระแสไฟฟ้าสำรองไว้ในแบตเตอรี่แพ็คแล้วใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับเป็นตัวหมุนล้อ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ Nissan Kicks นะครับ โดยตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องยนต์ สี่ สูบ ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบชาร์จทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเก็บไว้ในแบตเตอรี่แพ็คซึ่งรุ่นพื้นฐานนะครับจะจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ขับเคลื่อนล้อหลัง ให้พละกำลัง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร จะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด วินาที ส่วนรุ่นมอเตอร์คู่นะครับ จะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้พละกำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ได้ใน สี่จุดแปด วินาที โดยทั้งสองรุ่นนี้นะครับ จะติดตั้งแบตเตอรี่ความจุ สี่สิบ กิโลวัตต์อาวจาก แคท แอล ซึ่งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ จะวิ่งได้ในระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ในโหมดไฟฟ้าล้วน แต่ถ้าหากอยู่ในโหมด Range Extender ซึ่งรวมกับน้ำมัน หนึ่ง ถัง ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ จะทำให้วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ส่วนรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับ จะวิ่งได้ไกลสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ต่อ หนึ่ง การชาร์จ และถ้าใช้โหมด Range Extender นะครับ ที่ใช้น้ำมันด้วย หนึ่ง ถังนะครับ จะวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร นอกจากนี้นะครับ ทางหัวเว่ยจะมีการเปิดตัวรถยนต์ซีดาน เอส เซเว่น นะครับ ที่ผลิตร่วมกับ Chery ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีน ในแบรนด์ Luxeed โดยมีการเคลมนะครับไว้ว่าดีกว่า Tesla Model S แน่นอน รวมถึงรถยนต์อเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์ AITO ของหัวเว่ยนะครับ นั่นก็คือ AITO เอ็ม เก้า โดยจะมีการเปิดตัวในเดือนธันวาคม ส่วนในประเทศไทยเรานั้นนะครับ ก็มีรถยนต์ไฟฟ้าหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่ผลิตร่วมกับหัวเว่ยนั่นก็คือฉางอันดีพาวนะครับ โดยจะเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้นะครับ กับ สอง รุ่นที่หลายๆคนสนใจนั่นก็คือฉางอันดีพาว เอส แอล ศูนย์สาม และฉางอันดีพาว เอส เซเว่น นั่นเอง ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ก็มีระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส จากหัวเว่ยเช่นเดียวกันครับ ส่วนแบรนด์ AITO จากหัวเว่ยนะครับ จะมีโอกาสเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยตอนไหนนั้น หากมีข่าวคราวอัปเดตเพิ่มเติมทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน